คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเหตุการณ์คุณแม่ท่านหนึ่งครับได้โพสต์คลิปลูกสาวลงไปนะครับที่ชูไม้ชูมือเป็นตัวเลขบอกมานะครับเราไปดูเหตุการณ์สำคัญครับว่าคุณแม่บอกอะไรกันบ้างครับเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้โพสต์คลิปลงไปพร้อมทั้งระบุข้อความว่า แม่ไม่ได้งมงายนะแค่ถูก3งวดซ้อนแฮชแท็กเมื่อลูกเกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรม แฮชแท็กน้องใบบัวแฮชแท็กดาวน้อยแฮชแท็กดวงใจแม่ บอกว่าแม่ไม่ได้งมงายนะแค่ถูก3งวดซ้อนแต่เมื่อหนูน้อยเกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรมชื่อน้องใบบัวครับชูไม้ชูมือมานะครับคุณแม่บอกว่าแค่ถูกมา3งวดซ้อนแล้วนะครับงวดนี้ก็คงเป็นงวดที่4ครับท่านผู้ชมครับหนูน้อยชูไม้ชูมือ เหมือนใบเลขให้คุณแม่นะครับไปดูกันชัดๆครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไรครับ ชูไม้ชูมือบอกให้คุณแม่แล้วนะครับคุณแม่บอกว่าแค่ถูกมา3งวดซ้อนเท่านั้นนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4แล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไรบ้างครับถ้าจะตีกันชัดๆตีกันแบบตรงๆนะครับกำปั้นก็เป็นเลข0นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชู5นิ้วครับก็เป็นเลข5ได้หนีไปไหนไม่ได้นะครับก็คงจะเป็น0550นะครับแอดตีเป็นอย่างนั้นนะครับหนูน้อยน้องใบบัวครับ ก็จะมาให้โชคกับคุณแม่แล้วก็จะมาให้โชคกับพวกเราแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองแปลดูลองตีดูนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ คุณหนูน้อยนะครับน้องใบบัวนะครับที่มาใบ้ตัวเลขให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ขอให้น้องใบบัวหายไวๆนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ